สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับหลายท่านอยากจะปลูกตะไคร้เอาไว้ทานเองที่บ้านมีวิธีการปลูกอย่างไรที่ง่ายและได้ผลเร็วไปชมด้วยกันเลยครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการปลูกตะไคร้ที่ค่อนข้างที่จะได้ผลมากนะครับผมทดลองมาแล้วเมื่อเราซื้อตะไคร้มาหรือว่าเราไปเอาตะไคร้ในสวนมานะครับเราก็เนี่ยครับตัดใบออก ตัดใบของเขาออกให้เหลือเฉพาะที่เป็นต้นนะครับแล้วก็ใส่ถุงแบบนี้ถุงพลาสติกนะครับใส่น้ำเข้าไป ถุงพลาสติกใส่น้ำเข้าไปพอท่วมหัวของตะไคร้เนี่ยนะครับแล้วก็แช่เอาไว้วางเอาไว้แบบนี้ครับแบบผมเนี่ยครับ แล้วก็ปล่อยให้มันเกิดรากดูครับ โอ้โห รากขึ้นเพียบเลยนะครับ อันนี้ไม่ขึ้น นี่ครับเห็นไหมครับ รากขึ้นเต็มเลย วิธีการนี้ง่ายครับเนี่ยเราก็นำแบบนี้ครับ เอาไปแยกปลูกได้เลย เนี่ยครับได้ผลเต็มที่เลยนะครับได้ผล 100% เลยเพราะว่าเขาขึ้นรากหมดทุกต้นนะครับ เห็นไหมครับขึ้นรากมาครบทุกต้นเลยครับ บางต้นก็มีใบขึ้นมาแล้วด้วย วิธีการนี้ค่อนข้างที่จะง่ายครับท่านซื้อมาจากที่ตลาดนะครับแล้วก็ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้แล้วก็เติมน้ำลงไปวางเอาไว้ที่ตรงไหนก็ได้นะครับที่มันแฉะๆหน่อยเนี่ยครับผมวางไว้ที่ข้างบ้านของผมนะครับที่มันแฉะๆหน่อยตรงนี้เป็นที่ล้างถ้วยล้างชามนะครับ ผ่านไปประมาณ 7-8 วันเราก็จะเห็นว่ารากมันขึ้นมาเพียบแบบนี้เลยนะครับเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้ครับ เราจะไปปลูกในกระถางก็ได้หรือแปลงปลูกที่เราเตรียมเอาไว้ก็ได้เดี๋ยวเราไปปลูกด้วยกันเลยครับ หลายท่านบอกว่าตัดมาใหม่ๆแบบนี้มันก็มีรากมันติดมาด้วยแบบนี้เราปลูกเข้าไปเลยผมเคยทดลองแล้วนะครับผมตัดมาแบบนี้แล้วก็ไปปักเลยปรากฏว่ามันไม่ขึ้นครับ ต้องทำแบบนี้ครับต้องเอาไปแช่น้ำก่อนแบบนี้ครับ เนี่ยแช่น้ำให้มันเกิดรากก่อนแบบนี้เราสามารถที่จะเอามาปักได้เลยนะครับตัดก่อนก็ได้เนี่ยให้เหลือแค่นี้นะครับแล้วเราก็ปักลงไปเลยแบบนี้ขึ้นชัวร์ 100% ครับเพราะว่ารากของเขาเริ่มมีแล้วครับ แบบนี้ผมว่าง่ายนะครับ วิธีการนำต้นตะไคร้ไปแช่น้ำเพื่อที่จะให้เกิดรากก่อนแล้วค่อยนำไปปลูกเป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็ทำได้ผล 100% เลยครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ